ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 14 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 3 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 13 14 34 ชุด 3 ตัว 134 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 4 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 54 58 48 ชุด 3 ตัว 548 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 8 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 18 82 12 ชุด 3 ตัว 182 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 7 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 67 64 74 ชุด 3 ตัว 674 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 6 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 06 04 64 ชุด 3 ตัว 064 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ